สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองสปอตเมื่อวานปิดตลาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ลดลงติดต่อกันมา ห้า วัน แต่ว่าการฟื้นตัวของราคาทองคำยังมีกรอบที่จำกัดนะคะจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมา ข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศออกมาเมื่อคืนแข็งแกร่งนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนมีนาคมที่เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอัตรามากที่สุดเลยนะตั้งแต่กันยายนปี หกสิบ อีกตัวหนึ่งก็คือจำนวนผู้ถอนฟันว่างงานนะคะลดลง ห้าพัน รายสู่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน รายนะคะตรงนี้ต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลย สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานอเมริกาแข็งแกร่งนะคะส่วนกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานขายทองออกมาเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ตัน ราคาทองสปอตปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็นนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดลง ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ประเด็นเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะก็มีข่าวคืบหน้ามากขึ้นว่าอาจจะมีการบรรลุข้อตกลงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็ผู้นำสองประเทศเนี่ย คาดว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงเนี่ยประมาณ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะมองว่าเป็น ปัจจัยลบกับราคาทองคำนะคะซึ่งทองคำเนี่ยที่ผ่านมาได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นเบรกซิตเรื่องสงครามการค้าโลกนะคะแต่ว่าสองประเด็นเนี้ยความตึงเครียดลดลงมานะคะทำให้ความต้องการทองคำก็อาจจะลดลงตามไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตลาดการเงินอเมริกาปิดทำการเนื่องจากเป็นวัน Good Friday นะคะแต่ว่าก็ยังมีข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาจากอเมริกานะคะจะมีตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านแล้วก็การก่อสร้างนะซึ่งตลาดมีการประเมินว่าสองตัวนี้น่าจะออกมาดีนะคะ มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสาม ล้านยูนิตนะคะแล้วก็ หนึ่งจุดสองสาม ล้านยูนิตนะคะมันถ้าเกิดออกมาดีตามที่ตลาดประเมินไว้เงินดอลลาร์ก็ยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นแล้วก็ทำให้ทองคำก็อาจจะไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะแนวโน้มราคาทองคำในช่วงระหว่างวันนะคะคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตลาดการเงินอเมริกาปิดทำการด้วยนะคะก็อาจจะราคาทองคำก็อาจจะเห็นนิ่งๆในช่วงกลางคืนนะคะ ทองคำยังมีแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวต้าน ก็จะอยู่ประมาณ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแนวรับสำคัญ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน Gold Future Gold Line Future อาจจะ trading ระยะสั้นตามกรอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ได้นะคะ ส่วนลงทุนทองแท่งก็ใจเย็นนะคะทยอยสะสมตรงระดับราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วก็อีกแนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปนะคะก็ยังได้ปัจจัยอานิสงส์ทางบวกจากราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะก็เป็นผลบวกกับหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะอย่างไรก็ดีด้วยราคาหุ้นหลายกลุ่มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากก็มีแรงเทขายสลับออกมาเหมือนกันนะคะเมื่อวานต่างประเทศ ขายทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะตลาดหุ้นขายออกมา หนึ่งพัน ล้านบาทในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะขายใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบสี่ สัญญาค่ะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future สัญญาเดือน M นะคะเริ่มแกว่งตัวในกรอบแคบหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาติดต่อกันหลายวันนะคะ แนวโน้มนะคะถ้าดูทางเทคนิคตัวดัชนีตลาดหุ้น Set Index นะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นได้นะคะแต่ว่าก็ด้วยราคาหุ้นหลายกลุ่มที่เรียนว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากก็น่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะประกอบกับนะคะจะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะที่คาดว่าจะออกมาแนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็อาจจะเป็นปัจจัยลบกับ ตลาดหุ้นได้อยู่นะคะมันแนะนำเปิดฝั่งขายนะคะตรงแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า จุด จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะตรงประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุด แล้วก็ต้องระวังนะคะถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุด ก็จะมีแรงเทขายออกมามากนะคะ Stock Future ที่แนะนำนะคะตัว ซี พี เอ็น Future แนะนำซื้อได้ตราบใดที่ราคาหุ้นไม่หลุดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า บาทนะคะตัวตัว Tisco Future แนะนำขายนะคะที่ เก้าสิบสาม บาท แล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ เก้าสิบสี่ บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ